Good morning, everyone. Today we are going to learn about Unit four, Having Fun with Activities. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็มาพบกันกับ Teacher มีนา เช่นเคยนะคะ วันนี้เรียนในเล่มไหนนะคะ หยิบเลยหนังสือเล่มนี้ค่ะ Express English Book นะคะ มีการบ้านด้วยเนาะ ให้ดูคลิปฟังคลิปให้ชัดเจน แล้วก็เพื่อที่เราจะทำงานได้อย่างถูกต้องนะคะ อ่ะ ไปเริ่มเลยนะคะ Are you ready? Let's go ค่ะ ไปเลย อ่ะ พร้อมหรือยังคะที่จะมาเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือตามครูได้เลย หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ Open your book page seventy-nine page seventy-nine วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะคะ การใช้ present simple tense นะคะ ในการตั้งคำถามหรือการสร้างประโยคคำถามนะคะ เพื่อที่จะกล่าวถึงนะคะ หรือเพื่อที่จะถามนะคะ บุคคลใดคนหนึ่งที่เราต้องการถามว่าเขาเนี่ยทำกิจวัตรนั้นๆ หรือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยทำเป็นประจำหรือว่าทำไหมได้ทำหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ โดยที่รูปประโยคคำตอบเราจะตอบด้วย yes และ no มาดูกัน จริงๆในหน้า เจ็ดสิบเก้า มันจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบคือรูปแบบที่ หนึ่ง และรูปแบบที่ สอง ซึ่งเราจะมาดูในส่วนของรูปแบบที่ หนึ่ง ก่อนนะคะว่าเป็นการสร้างประโยครูปแบบไหน Number one ค่ะ รูปประโยคคำถามนะคะ จะถามด้วย do นะคะถามด้วย do ถามด้วย do เมื่อประธานเป็นอะไร เป็น you และเป็น they หรือพูดง่ายๆว่าประธานอยู่ในรูปของพหูพจน์ค่ะ เราจะสร้างประโยคหรือเราจะถามคำถามด้วยการใช้ do นั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างไม่ยากนะคะ โครงสร้างก็คือ do ค่ะ ตามด้วยประธาน ไม่ว่าจะเป็นประธาน you ประธาน they นะประธาน we หรือประธานอื่นๆที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยา ภาษาอังกฤษก็คือ verb นะคะ verb เนี่ยหรือคำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น เช่นอะไร Do you read a newspaper หรือ Do they read a newspaper แปลว่าอะไรคะ คุณอ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ พวกเขาอ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ เห็นไหมคะ ตัวอย่างก็ตามโครงสร้างเลยค่ะ do ตามด้วยประธาน ประธานก็คือ you หรือ they แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะ กริยาไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติม ies อะไรทั้งสิ้นนะคะจำไว้นะ ถ้าประธานอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ อันนี้มันจะอยู่ในหลักการใช้ในส่วนของ present simple tense ด้วย นักเรียนเรียนกันไปบ้างแล้วนะคะ ครูสอนไปบ้างแล้ว อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของคำตอบ รูปประโยคคำตอบนะคะ จะตอบด้วย yes หรือ no นะคะ กรณีที่เป็น yes ก็หมายถึงใช่ ถ้าใช่นะคะ เวลาตอบก็จะตอบเป็น yes ตามด้วยประธานนั้นๆที่เขาถามเรา ถาม they ตอบด้วย they ถาม we ตอบด้วย we ถาม he ตอบด้วย he ถามอะไรก็ช่าง ตอบด้วยประธานนั้นๆ ยกเว้นถามด้วย you ต้องตอบด้วย I เห็นไหมคะ ในประโยคนี้เขาก็ตอบว่า yes I แล้วตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ หรือว่า adverb of frequency นั่นแหละนะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยา อันนี้คือโครงสร้างนะ หรือถ้าถามเป็น they ก็ yes แล้วตามด้วย they เห็นไหมคะ ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ ตามด้วยกริยา ยังจำได้อยู่ไหมว่าคำวิเศษบอกความถี่มีอะไรบ้าง Always จำได้ไหมคะ usually นะคะ often นะคะ often แล้วก็อะไรอีก sometimes แล้วก็ never นี่แหละเขาเรียกว่าคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์นะคะ หรือว่า adverb of frequency ตัวอย่างเห็นไหมคะ เวลาเขาตอบก็ yes I always read a newspaper หรือ yes they always read a newspaper yes ตามด้วยประธานนั้นๆที่เขาถามเรานะคะ ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ในที่นี้ก็คือคำว่า always แล้วก็ตามด้วยกริยา กริยาเหมือนเดิม ไม่มีการเติม s i e s i n g เปลี่ยน y เป็น i อะไรไม่มีนะคะ ถ้าการถามหรือตอบแบบการใช้ดูแบบเนี้ยนะคะ ไม่มีการมาเติมอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็ตามด้วยรูปประโยคก็คือ a newspaper ตามด้วยคำนาม ใช่ ฉัน อ่านหนังสือพิมพ์สม่ำเสมอ หรือใช่พวกเขาอ่านหนังสือพิมพ์สม่ำเสมอนะคะ หรือถ้าในกรณีที่ไม่ใช่ก็เหมือนเดิม ง่ายมาก แต่แตกต่างกัน แค่ yes และ no แค่นั้นเองค่ะ yes และ no ส่วน adverb of frequency ของเราอย่างเดียวเลยคือต้องเป็นคำว่า never ที่แตกต่างนะคะ never เพราะว่าไม่นะคะมันเป็นการปฏิเสธ ก็ตามด้วยกริยาเหมือนเดิมนะคะตามด้วยกริยาเหมือนเดิม ตัวอย่างเช่น no I never read a newspaper หรือ no they never read a newspaper ถ้าไม่ใช่ no ตามด้วยประธานนั้นๆที่ถามเรา ตามด้วย never นะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยา กริยาในที่นี้ก็คือ read ที่หมายถึงอ่านถูกไหมคะ อ่า ไม่ยากนะ อันนี้คือให้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในหนังสือ จากนั้นนะคะเราจะมาดูกันต่อในส่วนของ number two นะคะ number two ก็คือรูปประโยคคำถามที่ถามด้วย does ก่อนหน้านี้ do ใช่ไหม ครั้งนี้อันนี้ก็เป็น does นะคะ แตกต่างกัน do กับ does นะคะ ซึ่งการถามด้วย does จะอยู่จะใช้อ่ะจะใช้กับประธานที่อยู่ในรูปของเอกพจน์นะคะ ในที่นี้เขายกตัวอย่างให้ดูก็คือ he แล้วก็ she นะคะ ตอบด้วย yes แล้วก็ no เหมือนเดิมนะ มาดูกันนะคะ รูปประโยคคำถามค่ะ ก็เปลี่ยนจาก do ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น does ค่ะ แล้วก็ตามด้วยประธานตามด้วยกริยานะคะ เช่น does he read a newspaper หรือ does she read a newspaper เห็นไหมคะ แตกต่างอะไรบ้างจากก่อนหน้านี้ เปลี่ยนจาก do เป็น does นะคะ ถ้าประธานอยู่ในรูปของเอกพจน์ มีเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งอันนะคะ เราจะใช้ does ในที่นี้เขาก็ใช้ does ให้ดูเนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาอ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ หรือบอกว่าเขาผู้ชายก็ได้นะคะ อ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ หรือเขาผู้หญิงอ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ หรือจะใช้คำว่าเธออ่านหนังสือพิมพ์ใช่หรือไม่ก็ได้นะคะ อันนี้คือรูปประโยคคำถาม ลักษณะของการตอบบ้าง การตอบตอบได้สองรูปแบบเหมือนเดิมคือ yes แล้วก็ no นะคะ ตอบ yes ในกรณีที่ใช่และ no ในกรณีที่ไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เห็นไหมเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนแค่ประธานนะคะ แล้วก็กริยาเนี่ยต้องเติม s หรือ es ค่ะ ดูนะ โครงสร้าง yes ตามด้วยประธานค่ะ ประธาน he หรือ she ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์ แล้วก็ตามด้วยกริยาเติม s หรือ es เธอเลือกจะเติมเองได้ไหมคะ นักเรียนสามารถเติมเองได้ไหม คิดว่าอ่ะอันนี้อยากเติม s ก็เติมเลยได้ไหม เติม es เติมเลยได้ไหม ไม่ได้ มันมีหลักการเติมอยู่นะ สอนไปหมดแล้วนะ ให้ไปทบทวนนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมเองก็ได้ เพราะว่าหลักการเติมนี่สอนไปหมดแล้วว่าเราต้องเติมอะไรยังไง ลงท้ายด้วยอะไรนะอ่ะตัวอย่างเช่น yes he sometimes reads a newspaper หรือ yes she sometimes reads a newspaper สังเกตว่ากริยาเติมอะไร เติม s ค่ะคำว่า read เติม s sometimes เขามีอยู่แล้วนะ เขาเขียนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนไม่ได้ว่าครูมาเติมเองนะเนี่ย es หรือ s เนี่ยตรงเนี้ยไอ้คำว่า sometimes ไม่ใช่นะคะ เราจะเติม s หรือ es ที่คำกริยาค่ะ คือคำว่า read ในที่นี้ประโยคนี้คือคำว่า read นะคะ แปลว่าอะไรใช่ เขาอ่านหนังสือพิมพ์เป็นบางครั้งนะคะ หรือใช่เขาผู้หญิงอ่านหนังสือพิมพ์เป็นบางครั้ง อันนี้คือกรณีที่ใช่นะคะ และถ้าไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนจาก yes เป็น no นะคะ ส่วน adverb of frequency หรือว่าคำวิเศษบอกความถี่ก็คือคำเดียวเลยคือคำว่า never คำกริยาก็ยังคงเติมอะไรอยู่ ต้องเติม s หรือ es ตัวอย่าง No he never reads a newspaper. No she never reads a newspaper. ไม่ใช่ เขาไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่าไม่ใช่เขาผู้หญิงไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ Never แปลว่าอะไรนะ ไม่เคยนะคะ อันนี้ทบทวนเพิ่มเติมนะ จริงๆเรียนไปบ้างแล้วแหละนะจากนั้นนะคะมาดูกันต่อในหน้าที่ แปดสิบ ค่ะ หน้า แปดสิบ นะ ในส่วนของรูปประโยคคำถามนะคะคำตอบค่ะคำถามและคำตอบนะคะ เมื่อต้องการทราบนะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยทำอะทำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยกี่ครั้งในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าในหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การสร้างประโยคแบบนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า how often นะคะ how often นะคะ เป็นการแสดงคำถามที่ใช้ถามความถี่ ถ้าเห็น how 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 often ขึ้นต้นเนี่ย how often ขึ้นต้นแสดงว่าเขาต้องการถามอยากรู้แล้วว่าทำบ่อยแค่ไหน กี่ครั้งต่อวัน กี่ครั้งต่อเดือน กี่ครั้งต่อสัปดาห์อะไรก็ตาม ถ้าขึ้นต้นด้วย how often แสดงว่าเขาต้องการทราบจำนวนความถี่ค่ะนะคะ ว่ามากหรือน้อยแค่ไหน อ่าดูพร้อมกันเลยนะ number one นะคะ ประธานเป็น you หรือ they เหมือนเดิมค่ะ you หรือ they พูดง่ายๆคือประธานอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ ถ้าประธานอยู่ในรูปของพหูพจน์ การสร้างประโยคคำถาม เราจะขึ้นต้นด้วย how often นะคะ แล้วตามด้วย do ค่ะ do แล้วก็ตามด้วยประธานนะคะ ประธานพหูพจน์นะ จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยกริยาค่ะ กริยาคือการกระทำ เช่น how often do you go swimming? How often do you go swimming? เห็นไหมคะ หรือ how often do they go swimming? เป็นการถามค่ะว่าคุณเนี่ยไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน หรือว่าพวกเขาอะไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน ถ้าจำโครงสร้างได้ไม่ยากนะคะอ่ะประโยคคำตอบค่ะ ประธานประธานถามอะไรตอบอย่างนั้นนะคะ ประธานถาม they ตอบ they ยกเว้นประธานถาม you ตอบด้วย I นะคะ เช่น I หรือ they เนี่ยตามด้วยกริยา แล้วก็ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์นะคะ ซึ่งคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์นะคะ ให้นักเรียนดูในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เขาเขียนให้เป็น notice นะคะ หรือว่าข้อสังเกต เขาจะเขียนไว้ให้อยู่ว่า once a day ก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อวันนะคะ หรือว่า three times a month สาม ครั้งต่อเดือนอย่างเงี้ย ให้ดูเพิ่มเติมหน้า แปดสิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูตัวอย่างตรงนี้ก่อน ตัวอย่างนะคะ I หรือ they นะคะ ตามด้วยกริยาในที่นี้ก็คือคำว่าอะไร go swimming เนี่ยแหละ ก็ยกมาเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยอ่า I go swimming once a day นะคะ once a day หรือ they go swimming once a day แปลว่าอะไร ฉันไปว่ายน้ำวันละหนึ่งครั้ง พวกเขาไปว่ายน้ำวันละหนึ่งครั้ง ไม่ยาก เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะมาดูต่อ number two นะคะ number two คืออะไร คือรูปประโยคที่ถามอ่าขออภัยค่ะ ที่ประธานเป็น he หรือ she พูดง่ายๆ คือประธานอยู่ในรูปของเอกพจน์ แตกต่างยังไง ประโยคเหมือนเดิมค่ะ how often แค่เปลี่ยนจาก do เป็น does ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนประธาน เห็นไหมคะ how often does ตามด้วย he หรือ she จากนั้นตามด้วยกริยานะคะ ตามด้วยกริยา กริยา เธอจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องมาทำตามครูนะ นี่คือตัวอย่างนะ เช่นค่ะ how often does he go swimming หรือ how often does she go swimming เขาหรือว่าเขาผู้หญิงไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน การตอบแตกต่างกันนะ ทีนี้จะมีความแตกต่างตรงอะไร ตรงกริยาเนี่ย ประธานค่ะเหมือนเดิมถ้าถามอะไรมาตอบอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าประธานอยู่ในรูปของเอกพจน์คำกริยาต้องเติม s หรือ es จากนั้นก็ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์ อันนี้เขาบอกเป็นจำนวนเป็นครั้งมาใช่ไหม เช่น he goes swimming three times a month หรือ she goes swimming three times a month นะคะ เขาหรือว่าเขาผู้หญิงไปว่ายน้ำเดือนละ สาม ครั้ง อะไรที่บอกความถี่คือนี่นะคะ three times a month ถ้า สี่ ครั้งก็ four times a month นะคะ ถ้าวันละ หนึ่ง ครั้งก็ once a day เหมือนเดิม มีอยู่นะในหน้า แปดสิบเอ็ด ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ การบ้านนะคะ การบ้านหรือว่า homework ค่ะ ให้เปิดไปในหน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ Open your book page eighty-four นะคะ eighty-four นะคะ eighty-four หน้าที่ แปดสิบสี่ ไม่ยากค่ะ ให้เลือกนำข้อความนะคะ ระบุความถี่ที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เขาบอกว่า choose and complete นะคะ นี่คำที่เขาให้มาอยู่ในนี้ once a day นะคะ once a week every six months นะคะ once a year หรือว่า twice a day ต้องรู้ก่อนนะ ว่าในนี้แปลว่าอะไรแล้วถึงจะเติมจำนวนครั้งลงไปได้นะคะ ให้เรียนศึกษาดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเอามาเติมนะคะ เช่น number one I brush my teeth นะคะ ฉันแปรงฟันบ่อยแค่ไหนอ่ะ อ่ะ มีใครวันละครั้งไหม มีใครวันละครั้งไหมคะ หรือว่าสัปดาห์ละครั้งมีไหม ลองหาซิว่าในนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ ครูทำให้ดูหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ I brush my teeth twice a day ค่ะ ฉันแปรงฟันวันละสองครั้ง หรือว่าสองครั้งต่อวันนั่นแหละนะคะ ที่เหลือทำเองค่ะ สาม สี่ ห้า นะคะ ข้อนี้ ยังไม่หมดนะคะ การบ้านนอกจากหน้าที่ แปดสิบสี่ แล้วนะคะ ข้อที่สองให้ทำอ่าอ่าเพจแปดสิบสี่ เห็นไหม no no two เนี่ยก็คือข้อที่สองนะคะ แล้วก็ให้ไปทำหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบสอง ด้วย แต่ว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เป็นข้อกานะคะ เป็นเทสให้นักเรียนลองทำ มีจำนวน สิบ ข้อกากบาทไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วส่งเนาะ พยายามทำงานให้เป็นปัจจุบันนะ อันนี้ย้ำสม่ำเสมอเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว แล้วก็ทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ